สวัสดีค่ะ Hello 大家好，時間煮晏晝俾大家睇，ก็จะมาทำอาหารกลางวันให้ดูนะคะ กับข้าวกลางวันค่ะ จะทำกับข้าวกลางวันกินค่ะพี่น้อง วันนี้จะทำอะไร 今日你煮泰國餸俾大家睇，咖喱啊，咖喱雞木瓜嘅。 อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกแกงนะที่ตำเองนะคะ น้ำพริกแกงค่ะ ก็จะมีข่าตะไคร้พริก หอมแดงแล้วก็กระเทียม แล้วใส่เกลือไปหน่อย ใส่พริกใส่อะไรเข้าไปจ้าตำน้ำพริกแกงใส่ตะไคร้ใส่อะไรนี่แหละจ้า อันนี้ก็จะเป็นไก่ใส่เฉพาะอันนี้เป็นน่องไก่นะคะ ไม่มีหนังค่ะ เอาแต่เนื้อค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมะละกอ อันนี้จะแกงไก่มะละกอค่ะ อันนี้คือมะละกอนะคะมะละกอค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ใบมะกรูดกับใส่ไอ้ตะไคร้ไปหน่อยนึง แล้วก็จะมีผักชีกับต้นหอมจ้า จ้าเรามาแกงกันเลยจ้าพี่น้องมาเลยจีละมาทำกันเลยจ้า ใส่น้ำพริกแกงเข้าไปก่อนจ้าเพราะแกงไม่เยอะก็เลยใช้กระทะแบนจ้ะเพราะแกงไม่เยอะนะคะ ใส่พริกแกงเข้าไปจ้า ใส่พริกแกงเข้าไป ใส่พริกแกงเข้าไปเข้าไปคั่วก่อนจ้ะใส่พริกแกงคั่วก่อนนะคะเอาพริกแกงคั่วก่อนค่ะคั่วพริกแกงก่อนนะคะคั่วให้มันหอมๆก่อนจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเราใส่ไก่เข้าไปแล้วก็คั่วอีกจ้า เดี๋ยวใส่ไก่เข้าไปแล้วก็รวนอีกทีนึงไม่ต้องใส่น้ำมันหรอกอันนี้มันแกงจ้าเรามาคั่วน้ำพริกแกงให้มันหอมๆก่อนจ้าทำแบบน้ำพริกแกงแบบบ้านๆนะจ๊ะไม่ได้ทำแบบเหมือนคนกรุงเทพกินเนี่ยทำแบบสไตล์บ้านนอกนะจ๊ะแกงแบบบ้านนอกจ้ะพี่น้อง แกงแบบบ้านนอกนี่มันจะอร่อยจ้ะถ้าเกิดว่าแกงแบบธรรมดาแบบนี้นะตามสไตล์บ้านนอกแกงแบบนี้มันจะอร่อยจ้าคือตามน้ำพริกแกงเนี่ยเราไม่ใส่ผิวมะกรูด เราไม่ใส่เปลือกมะกรูดนะเราตำแบบธรรมดาแบบบ้านๆจ้ะพี่น้องแกงแบบสไตล์บ้านนอกมันถึงจะอร่อยจ้า คั่วให้มันหอมๆก่อนจ้ะพี่น้อง เอาเริ่มหอมแล้วนะ เริ่มหอมแล้วทีเนี้ย กลิ่นหอมแล้ว คั่วก่อนจ้ะ คั่วมันออกหอมๆ มันจะมีกลิ่นหอมของตะไคร้ แล้วก็ข่าอะไรพวกนี้ ทีนี้เราจะมาใส่ไก่ลงไปจ้า แล้วก็รวนจ้า ใส่ไก่ลงไปจ้าพี่น้อง มารวน เดี๋ยวเติมน้ำอีกนิดนึง เติมน้ำนิดเดียวค่ะ ใส่น้ำอีกนิดนึง มันแห้งไปจ้ะ นี่เราก็มารวน อันนี้น้ำพริกแกงจะใส่พริกสดนะคะ ไม่ได้ใส่พริกแห้งนะ ใส่พริกสดจ้า เอารวนละจะได้ที่แล้วจ้ะพี่น้อง พอรวนได้สักพักหนึ่งแล้ว ได้ละ ทีนี้ได้ละ ทีนี้ก็ใส่น้ำล้างครกเข้าไปจ้า ใส่น้ำล้างครกเข้าไปแล้วทีเนี้ย ทีนี้เราจะต้มก่อนนะคะ ต้มรอให้มันเดือดก่อนจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวก่อนเลย เดี๋ยวมาปรุงเครื่องกันเดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวล้างของล้างอะไรก่อนจ้า มันจะได้ไม่เกะกะจ้ะพี่น้อง ล้างของล้างอะไรก่อนจ้า ของเก็บอะไรก่อนนะคะ ขอเวลาแป๊บหนึ่งจ้า ทีนี้เราไม่ต้องรอช้าหรอกใส่ลงไปเลยเนี่ย มันมีตะไคร้ที่เหลือจากตำน้ำพริกแกงเนี่ยใส่ลงไปเลยกับใบมะกรูดเนี่ยใส่ไปเลย ไม่ต้องรอหรอก ใส่ลงไปเลยจ้า ทีนี้เรามาปรุงเครื่องจ้ะพี่น้อง โอ้สีสันน่ากินมากเลยจ้ามันออกเหลืองๆ เดี๋ยวรอให้เดือดเดี๋ยวมาปรุงเครื่องก่อนจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวล้างของอีกทีนึงก่อน เดี๋ยวมาปรุงเครื่องกันจ้า เดี๋ยวรอให้เดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวจะปรุงเครื่องกันเดี๋ยวก่อนจ้าล้างของก่อน ล้างของก่อนเอาทีนี้เรามาปรุงเครื่องแล้วทีเนี้ย เปิดไฟแรงเต็มที่ก่อน ทีนี้ล่ะ เราจะมาปรุงเครื่องแล้วนะ ปรุงแล้วนะ ทีนี้เราจะมาใส่น้ำปลาร้าล่ะทีเนี้ยต้องใส่น้ำปลาร้านะ สูตรนี้แกงนี้จะใส่น้ำปลาร้านะ จะบอกไว้ก่อนถ้าใครไม่กินปลาร้าก็ไม่อร่อยนะจะบอกให้ แกงแบบนี้ต้องใส่ปลาร้าจ้า ใส่ปลาร้าประมาณกระบวยนึงแหละพอแล้ว ใส่กระบวยเดียวพอ เอานะ เอาแล้วนะทีนี้นะ เอาแล้วนะ แล้วนะ ทีนี้ตามด้วยน้ำปลาจ้า ใส่น้ำปลาตะกี้ตามน้ำพริกแกงเราใส่เกลือไปแล้วทีนี้เราใส่น้ำปลาไปหน่อยนึงพอเดี๋ยวค่อยมาชิมจ้ะพี่น้อง จะเดือดแล้ว ไก่แล้วก็รวนแล้วมันใกล้จะสุกแล้วเราก็ชิมได้ไม่เป็นไรหรอกไก่ก็เกือบสุกแล้ว เดี๋ยวชิมก่อนพี่น้องว่ารสชาติเป็นไงเดี๋ยว จะใส่มะขามเปียกไปหน่อยนึง ยังจ้า โอ้โห เผ็ด เดี๋ยวขอใส่มะขามเปียกนิดนึงจ้า เนี่ยมะขามเปียกใส่มะขามเปียกไปหน่อยนึง อย่าใส่เยอะล่ะ ไม่ต้องไปใส่เยอะเรามะขามเปียกอะ เอาใส่แค่นิดเดียวพอ ใส่มะขามเปียกเอาแค่นี้พอ อันเนี้ยใส่แค่เนี้ยเนี่ยนิดเดียวเนี่ยเห็นไหมแล้วใส่พอแล้วแค่นี้แหละ ใส่มะขามเปียกไปหน่อยนึง ไม่ต้องเติมเค็มแล้วพอดีแล้ว แล้วตำน้ำพริกแกงแล้วใส่เกลือทีนี้ใส่น้ำปลาร้าไปก็เค็ม ใส่น้ำปลาเพิ่มน้ำปลาไปพอดีแล้วใส่ไอเนี้ย ใส่ไอ้มะขามเปียกเข้าไปโอเคแล้ว ทีนี้รอให้มันเดือดก็จะใส่ผักใส่อะไร ใส่มะละกอเข้าไป เดี๋ยวรอให้เดือดก่อน เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่ง เดือดแล้วจ้า เดือดแล้วนะ เดือดแล้วนะ ทีนี้เดือดแล้วเราจะมาใส่มะละกอนะ ใส่มะละกอเข้าไปเนี่ย ขูด ขูดเหมือนตำส้มตำนั่นน่ะ นะ ใครจะชอบแบบถนัดแบบไหนก็แล้วแต่นะ ใครจะชอบชิ้นแบบไหนก็แล้วแต่ แล้วแต่ตามใจชอบเลยจ้า นี่ก็ใส่มะละกอเข้าไป มะละกอนี่มันจะสุกเร็ว มันจะนิ่มเร็วจ้า ว่าสัก 2-3 นาที 4 นาทีก็โอเคแล้ว มะละกอนี่เป็นมะละกอจีนนะคะ มันก็จะนิ่มไวจ้ะพี่น้อง คือไม่ต้องไปต้มนาน ใส่มะละกอเข้าไปก็รอให้มันเดือด รอให้มันเดือดอีกสักหน่อย รอให้มันสุกนะ แล้วชิมสิ เนี่ยอร่อยแล้ว แล้วรอให้เดือดอีกสักหน่อยนึง ให้มันเดือดพล่านๆ ก่อน เดี๋ยวจะใส่เครื่องใส่อะไรเข้าไปก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เอารอให้เดือด เดือดสิ เดือดละ เดือดแล้ว เพราะว่ามะละกอนี่ไม่ต้องไปต้มมัน ไม่ต้องไปต้มมันนาน เพราะมันเป็นมะละกอจีนนะ มันจะนิ่มไวจ้า มันไม่กรอบ มะละกอนี่มันจะนิ่มจ้า ไม่ต้องไปต้มนาน มันไม่เหมือนมะละกอไทย พอต้มนานแล้วมันจะเละจ้ะพี่น้อง คือต้มแบบพอดีพอดีเนี่ย ขนาดเนี้ย นะ ต้มอีกสักไม่กี่นาทีก็นิ่มแล้วเนี่ย เริ่มนิ่มแล้ว มันนิ่มไวจ้ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ จะไม่อยากให้ดูนาน เอาอย่างนี้แล้วกันนะ เอาอย่างนี้แล้วกันนะ ก็จะใส่ไอ้นี่ลงไปเลยแล้ว เดี๋ยวจะเคี่ยวเที่ยวต่อไปจนมะละกอมันสุก อันเนี้ย ใส่ผักชีต้นหอมเข้าไปเนี่ย ผักชีต้นหอมเนี่ยใส่ไปโลด ใส่แค่นี้แหละ เดี๋ยวจะต้มอีกสักหน่อยนึง มะละกอมันยังไม่สุก ไม่อยากให้ดูนาน เนี่ยใส่อย่างเงี้ยแล้วต้มไปอีก ต้มจนมะละกอมันสุกนะ นะ แค่นี้แหละ ชิมก่อน ใส่ไอ้ต้นหอมกับผักชีเข้าไปแล้ว รสชาติมันจะเปลี่ยน เราชิมสิ อร่อย อร่อยสุดๆ เลยค่ะ โอ้ย อร่อยมากเลยจ้าพี่น้อง กินกับข้าวนะคะ โอ้ย อร่อยสุดๆ เลยจ้า จ้า เดี๋ยวจะเคี่ยวต่อไปให้มะละกอมันสุกก็จะไปแล้วจ้ะ แล้วปิดไฟก็โอเคแล้วจ้ะ จ้า แค่นี้ละจ้า บ๊ายบายจ้า